ข้อถัดมา เรื่องเกี่ยวกับรุ้งกินน้ำนะคะ ลองอ่านดูนะคะว่า
รุ้งกินน้ำเหรอ
รุ้งกินน้ำเนี่ยข้อใดถูกต้อง หาข้อที่ถูกนะ ดูข้อที่หนึ่งก่อนรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นก่อนฝนตกเสมอใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันต้องเกิดระหว่างช่วงหลังฝนตกหรือฝนปล่อยๆเนาะต่อมารุ้งกินน้ำจะเกิดในทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์จริงไหม
ใช่ ไม่
เด็กๆไว้ข้างล่างค่ะลูกหนูเคยสังเกตรุ้งไหมคะลูกถ้ารุ้งเกิดตอนเช้า
ไม่ใช่
พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนคะตะวันออกหรือตะวันตกพระอาทิตย์อยู่ตะวันออกแต่เราจะเห็นรุ้งนะคะครูวาดอย่างนี้แล้วกันมันเป็นอย่างนี้เนาะ
อยู่ตะวันออก
พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ตะวันออกสมมตินี่คือตะวันออกเนาะเราจะเห็นรุ้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอรุ้งกินน้ำจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นจะอยู่ทางทิศอะไรคะที่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันตก
เราก็จะเห็นรุ้งกินน้ำทางทิศตะวันตกแล้วถ้าตอนเย็นถ้าสมมติว่าเราเห็นรุ้งกินน้ำตอนเย็นแสดงว่าเราเห็นรุ้งกินน้ำอยู่ทางทิศไหน
ตะวันออก
โอเคถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้รุ้งกินน้ำเกิดในทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะก็ตอบข้อนี้ได้ตอบข้อ2เพราะว่าอันเนี้ยตอนเย็นต้องเห็นทางทิศตะวันออกนะคะไม่ใช่ตะวันตก
อือฮึ
อันนี้ก็คือลักษณะของการเกิดรุ้งกินน้ำนะคะเรามาดูว่า
โอ้โห
ดวงอาทิตย์เนี่ยการเกิดรุ้งกินน้ำทำไมถึงอยู่ๆเราเห็นสายรุ้งเป็นเจ็ดสีเกิดได้ยังไงหนูเคยรู้จักคำว่าปริซึมไหมปริซึม
รู้จัก
แสงโดยธรรมชาติถ้าแสงผ่านปริซึมปุ๊บมันจะทำให้เห็นลำสีแสงออกเป็นเจ็ดสีนะซึ่งเป็นสีรุ้งทีนี้เรามาดูว่าแล้วแสงอาทิตย์เนี่ยเวลาส่องลงไปบนหยดน้ำนะคะเพราะว่ารุ้งมันเกิดในอากาศบนฟ้ามันมีไอน้ำมันมีละอองน้ำอยู่แสงดวงอาทิตย์นี่สีอะไรคะลูกดวงอาทิตย์เป็นแสงอะไรคะไม่มีสีเราก็เลยเรียกมันว่าอะไรแสงขาวจริงๆแล้วมันคือแสงเจ็ดสีอันนี้รวมกันได้เป็นแสงสีขาวแต่พอมันไปตัวแสงเนี้ยไปกระทบกับละอองน้ำมันทำให้เกิดการหักเหเด็กจำได้ไหมคำว่าสะท้อนกับหักเห
แสงขาว ตกกระทบ จำได้
แสงเจอกระจกจะสะท้อนแต่ถ้าแสงเจอตัวกลางสองตัว
อือฮึ
ตัวกลางสองตัวที่ไม่เหมือนกันมันจะเกิดการหักเห
อืม
ดังนั้นแสงผ่านอากาศแล้วเข้าไปในละอองน้ำเนี่ยมันก็เลยมีตัวกลางสองตัวมันเลยเกิดการหักเหสีแต่ละสีจะหักเหให้ความยาวสีที่ไม่เท่ากันดังนั้นมันก็เลยแยกออกเป็น
อืม อืม อือฮึ
ลำแสงให้เราเห็นอันนี้ก็คือลักษณะของการเกิดรุ้งโดยสีสังเกตนะคะลูกสีแดงจะอยู่ด้านล่างเสมอเวลาหนูท่องม่วงคล้ำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ยรุ้งน่ะ สีแดงจะอยู่ด้านล่างเสมอนะถ้าเป็นรุ้งตัวเดียวนะคะผ่านเลยเนาะอันนี้ปริซึมเนาะ
ร้อยจอก
นะคะข้อนี้ง่ายถามว่าหมายเลขใดคือมุมสะท้อนครูจะถามก่อนว่าเส้นแรกไฟฉายส่องลงไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นรังสีเราจะเรียกรังสีอะไรคะรังสีที่ส่องลงไป
รังสี
ตรงนี้เป็นกระจก
เส้น ที่
เพราะมันบอกว่าสะท้อน
เส้นที่สาม
เราเรียกรังสีอะไรคะรังสีแสงที่ลงไปบนกระจก
สะท้อนแสง
เราเรียกว่ารังสีตกกระ
อ้าวตกกระทบ
พอมันส่องลงไปจุดใดของกระจกก็ตามมันจะเกิดเส้นอันนี้ขึ้นมาค่ะคือเส้นปกติเส้นปกติมันจะทำมุมตั้งฉากกับกระจกเสมอถ้าแสงลงตรงนี้มันจะเกิดเส้นปกติขึ้นตรงนี้นะคะเส้นตรงๆเนาะตรงนี้คืออะไรฝั่งหนึ่งตรงนี้คือรังสีตกกระทบตรงนี้เราจะเรียกรังสีอะไรคะเรียกรังสีสะท้อนนะคะหนูต้องรู้นะแสงตกกระทบก็จะเป็นรังสีตกกระทบแสงที่สะท้อนออกมาเราจะเรียกว่ารังสีสะท้อนนี่มุมที่เกิดขึ้นมันมีมุมที่ทำกับมุมฉากนะคะมุมที่สองอันนี้มันชื่อมุมนี้เลยค่ะถ้าเกิดจากรังสีตกกระทบมันก็จะชื่อมุมตกกระทบถ้าเกิดจากรังสีสะท้อนมันก็จะชื่อมุมสะท้อน
สะท้อน ชื่อมุมสะท้อน
เขาถามเลขใดคือมุมสะท้อนคะหมายเลขใด
อ๋อ สาม
หมายเลข3ตอบได้ไม่ยาก อันนี้ถ้าเป็นการทดลองนะเขาใช้ไฟฉายจริงๆเลยเนี่ยเห็นปะรังสีของไฟฉายส่องมาที่กระจกปุ๊บก็เรียกว่ารังสีตกกระทบ ถ้ารังสีมันจะสะท้อนออกมาอัตโนมัติรังสีสะท้อนมีมุมสองมุมเกิดขึ้นระหว่างเส้นฉากตรงนี้นะเส้นแนวฉาก มันก็จะมีมุมตกกระทบกับมุมสะท้อน